CSR เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยภาคธุรกิจจะต้องแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะสามารถสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรได้ค่ะ และในวันนี้บริษัทนัทนาราจะพาทุกองค์กรมาจัดกิจกรรม CSR ที่จังหวัดระยองกันค่ะ สะพานรักแสม สะพานไม้กลางป่าชายเลน เป็นเขตอนุรักษ์และเพาะพันธุ์สัตว์ มีธนาคารปูแสมที่อนุรักษ์และเพิ่มจำนวนสัตว์น้ำในช่วงฤดูวางไข่ สร้างธนาคารปูเพื่อขยายเพาะพันธุ์ปูให้มีจำนวนเพิ่มขึ้น ประกอบกับการดูแลรักษาผืนป่าชายเลน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ทุ่งโปรงทอง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ให้ความรู้สร้างความเข้าใจในระบบนิเวศของป่าชายเลน ได้ให้ความสวยงามตามธรรมชาติของป่าโกงกาง ไม้โปง และไม้ริมฝั่ง จุดเด่นคือต้นโปงที่ขึ้นหนาแน่นอยู่เต็มพื้นที่ สะท้อนให้เห็นสีเขียวขจีอ่อน จนกลายเป็นทุ่งโปงทองที่สวยงามแปลกตาค่ะ วัดป่าประดู่ เป็นวัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมงดงาม และยังมีพระนอนขนาดใหญ่ ความยาว สิบเอ็ดจุดเก้าห้า เมตร สูง สามจุดหกศูนย์ เมตร เป็นพระพุทธไสยาสน์ ซึ่งประทับอยู่ในท่านอนตะแคงซ้ายค่ะ วัดโขด หรือวัดทิมทาราม ผู้สร้างชื่อทิม เป็นเจ้าเมืองระยองในสมัยนั้น สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง และหลวงพ่อขาวที่เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวระยอง และมีการจัดงานบูชานมัสการประจำปีในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนของทุกปีค่ะ เจดีย์กลางน้ำ ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆัง ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำระยอง ท่ามกลางป่าชายเลนที่ยาวเหยียด มีน้ำล้อมรอบ สร้างในสมัยพระยาศรีสมุนโภคชัยชิตสงคราม สันนิษฐานว่าสร้างเจริญตามรอยแบบพระสมุทรเจดีย์ หรือเจดีย์กลางน้ำเมืองสมุทรปราการ ที่เป็นสัญลักษณ์ให้บรรดาผู้ที่เดินทางผ่านมาถึงจุดนี้ได้ทราบว่าใกล้จะถึงกรุงเทพมหานครแล้วค่ะ พิพิธภัณฑ์เมืองระยอง เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกิดจากความตั้งใจของกลุ่มชมรมอนุรักษ์ฟื้นฟูเมืองเก่าระยอง ให้เป็นที่รวบรวมของเก่าของดีเมืองระยอง ทั้งภาพถ่ายโบราณหาชมได้ยาก ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่แสดงถึงความเป็นอยู่ของชาวระยองในอดีตค่ะ หาดแหลมแม่พิมพ์ เป็นหาดชื่อดังประจำจังหวัดระยอง เที่ยวได้ตลอดทั้งปี มีธรรมชาติสวยงาม โดยหาดทรายที่ทอดยาว สี่ กิโลเมตร ต้นหาดจะติดต่อกับหาดวังแก้ว ค่อนข้างเงียบสงบ หาดทรายกว้างขวาง ร่มรื่น มีศาลาไว้สำหรับนั่งพักชมวิวตั้งอยู่เป็นระยะระยะค่ะ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ เป็นอนุสรณ์สถานให้กับพระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่ ครูกวีเอกของคนไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ผู้สร้างบทประพันธ์อันทรงคุณค่ามากมาย ซึ่งท่านเคยมาเยือนที่อำเภอแกลงแห่งนี้เมื่อครั้งยังวัยหนุ่ม พร้อมกับได้ประพันธ์นิราศเมืองแกลงเอาไว้ค่ะ พิพิธภัณฑ์บ้านครูกัง เป็นสถานที่เก็บรวบรวมและแสดงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อให้ประโยชน์ต่อการศึกษา ค้นคว้า และก่อให้เกิดความเพลิดเพลินแก่นักท่องเที่ยว โดยครูกัง หรือบุญเกียรติบุญช่วยเหลือ อดีตข้าราชการครู ผู้เป็นเจ้าของใช้เวลาสะสมของเก่ามานานกว่า สี่สิบ ปี โดยใช้ชีวิตหลังเกษียณ ปรับปรุงบ้านของตนเอง บนเนื้อที่เกือบสองไร่ สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชม โดยเหตุผลที่ว่าครูไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียวค่ะ อนุสรณ์เรือรบหลวงประแส อนุสรณ์สถานของเรือที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ราชนาวีไทย เรือรบหลวงประแสนี้ได้ปฏิบัติภารกิจมากมาย ทั้งสังกัดกองเรือสหประชาชาติในสงครามเกาหลี ทำหน้าที่ลาดตระเวนปิดอ่าว คุ้มกันเรือลำเลียง เรือบรรทุกน้ำมัน เรือกวาดทุ่นระเบิด และระดมยิงฝั่งเป็นครั้งคราวค่ะ ศาลสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ศาลตั้งอยู่ริมปากแม่น้ำประแส ภายในศาลประดิษฐานรูปหล่อเท่าองค์จริง ของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย และเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองระยองค่ะ วัดถ้ำเขาประทุน วัดแห่งนี้เป็นสำนักสงฆ์ อันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่ มักจะมาไหว้พระ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ นั่งเรือลอดถ้ำ ชมความสวยงามของหินงอกหินย้อยภายในถ้ำค่ะ